อีกหนึ่งท่านฮะ
นี่คือนางสาวเชียงใหม่นะจ๊ะ
อ๋อนี่คือนางสาวเชียงใหม่
ใช่นางสาวเชียงใหม่ที่บอกว่าปาดทุกคนเข้ามาเลยห้าคนสุดท้าย
คือยังไง
เขาบอกว่าพี่ดูสัมภาษณ์เยอะแล้วพี่ก็สัมภาษณ์มาหลายรายการจะแอบแอบว่าไม่เคยเจอน้องก็ไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่ากลับไปดูย้อนหลังมันแบบคือต้องกลับมาถามอีกวันนั้นอย่างที่บอกคำถามที่หนูตอบอ่ะหนูบอกว่าเอ๊ะฉันตอบดีทำไมไม่มีคนตบมือให้ฉันเลยมันรู้สึกยังไงหนูตอบสิเล่าสิลูกสาวมัน
ตอน
อยากรู้อันนี้อยากรู้
เล่าเซ
คือตอนนั้น
จริง
หนูได้ยินคำถามว่าไงวันนั้นลูก
คือคำถามยาวแบบหน้ากระดาษ เอ สี่ ค่ะกะจะแกงนางงามแบบหนูค่ะแต่หนูก็พยายามฟังแต่เขาถามหนูรอบเดียว
เออ เออ
หนูก็พยายามแล้วก็ได้ยินเขาว่าสตรีข้ามเพศเพศสภาพ
หนูทำไมไม่เหมือนพี่แอมมี่ล่ะ ขอทวนคำถามอีกครั้งค่ะ
เออ
ตอนแรก
สมัยก่อน
ๆฉันพูดแบบนั้นเหรอ
ไม่ฉันพูดเล่นนะ
อ๋อ ตอนแรกหนูจะขอทวนคำถามแต่ไม่มีใครทวนคำถามแล้วหนูคิดในใจว่าถ้าเขากลับมาบอกว่าทวนไม่ได้ค่ะหนูก็จะโดนทุบหลังหนูก็จะโดนแกงบนเวทีแล้วถ้าโดนอย่างนั้นก็เสียสติค่ะก็เลยบอกโอเคเอาไงเอากันตอบด้วยความมั่นใจค่ะ
เออ ได้ยินวันนั้นว่าไงนะลูกสาวได้ยินว่าไงนะวันนั้นที่เขาถาม
เขาบอกว่าถ้าคุณในฐานะคุณเป็น Miss Universe แล้วก็คุณไปแบบรายการ Reality Show แล้วเขาบอกว่า
อ่า
Miss Universe การประกวดนางงามมาเป็นเหมือนกันดูถูกสตรีเพศคุณจะรู้สึกยังไงแต่วันนั้นได้ยินแบบเพศสตรีข้ามเพศหรือเพศสภาพอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ
พอเขาใช้คำศัพท์แบบเล่นใหญ่นิดนึงก็สร้างความกดดันให้เรา
เออ สับสน
อุ๊ยนางเก่ง
นิด
สับสน
เนาะ
หน่อย
เออ
นางเก่งนะ
ค่ะ
ก็เลยตอบเป็น แอล จี บี ที คิว
ใช่ค่ะ
พอตอบตดปุ๊บทำไม
ยิ้มหน้าบานเลยค่ะไม่มี
ทำไมห้องส่งเงียบ
หนูตอนที่หนูเดินกลับที่หนูอย่างเงี้ย
เราถามเราคิดยังไงตอนที่เขาช็อกฉันตอบดีจนช็อกเลยเหรอ
อ๋อใช่หนูก็คิดในใจว่าตอบดีจนเขาแบบหงายหน้าเหวอกันไปแล้วหนูแบบเอาซียังไง
ว่านางเก่งนะ นางเก่งเก่ง
พอลงไปหลังเวทีก็ยังมั่นใจอยู่ค่ะใส่เครื่องเพชรมั่นใจมากไอ้ย่าจะเดินออกไปด้วยความมั่นใจแต่เขาบอกว่าซินดี้ลูกหนูตอบไม่ตรงคำถามเราได้ยินคำถามผิดหรอเราก็รู้สึกว่าเอายังไงโดนแกงแล้วหนึ่ง
เออ เออ เออ